เค
ค่ะถามถึงเรื่องพี่โมที่จะ เผาแล้ว
ใกล้ถึงวัน
อุ้ย
ใกล้ถึงวันที่จะ
อะไรนะคะ
ใกล้ถึงวันเผาแล
ใกล้ถึงวัน
อ๋อ
้ว
วันที่เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสี
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบ่สี่พฤษภา
เราไปเราไปใช่ไหม
เราไปเราไปให้คิวไปแล้ว
อ๋อ ก็ก็น่าจะเป็นวันวันวันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่พฤษภา
ยี่สิบสี่พฤษภาก็ไปค่ะไป แล้วก็ น่าจะเป็นวันที่ไม่ได้ถ่ายละครด้วยจริงๆค่ะ
วันอังคารแล้วก็คิวละครก็ว่างพอดี
ไปอยู่แล้วค่ะแล้ว
ก็คือแบบว่าเคลียร์คิวว่างเลยใช่ไหม
จริงๆคิวมันว่าจริงๆนะแปลกมากเลยเวลาตอนที่ครั้งที่แล้วอะก็คือละครไม่มีเฉพาะวันนั้นพอดี
ใช่
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นวันที่ยี่สิบสี่ก็คือละครว่างจริงๆพอดีด้วยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือถือว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบเออเราว่ามันก็ destiny ด้วยนะของของการที่ว่างพอดีอะค่ะ
ส่วนตัววันที่เขาสรุปปิดคดีเราได้เห็นข้อมูลแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งคนสนิทกับแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ารู้สึกยังไงเหรอคะ ก็
ได้เห็นใช่ไหม
รู้สึกอย่างที่ทุกคนรู้สึกแหละอะเราเราก็คงจะพูดว่ารู้สึกเท่าที่ เท่าที่เรารู้สึกเหมือนกับทุกคนนะคะแต่ว่าถามว่าเราทำอะไรไม่ได้เท่าที่เราก็ดูตามที่ที่เขารายงานมาเราก็รับทราบแล้วก็ มันทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการของของของกฎหมายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจก็คือ ความดีของโมความรู้สึกภาพที่เราจำ แค่นั้นสิ่งที่ตอนนี้ที่เราจะทำได้ สำหรับทุกคนนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า วันที่ยี่สิบสี่น่าจะเป็นวันที่หลายท่านน่าจะไปกันเยอะมากแล้วมันจะเป็นวันที่ มันน่าจะเป็นวันหนึ่งที่เป็นจารึกไว้ว่าแบบ มีมีดาราท่านหนึ่งที่ พอเสียชีวิตแล้ว มันเป็นอะไรที่จารึกจริงๆแล้วก็จดจำจริงๆ แล้วถามว่าต่อให้มันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะณวันนี้ ต้องบอกว่าโม โมคง ไปอยู่จุด จุดไหนสักสักสักที่ในใน ไม่รู้สักที่อะค่ะแต่ว่า เราก็หวังว่าเพื่อเราจะอยู่เขาเรียกว่า ตอนนี้สงบแล้วอะเราอยากให้เพื่อนเราสงบแล้วจริงๆแล้วก็ ไม่รู้ว่า กระบวนการจะเป็นยังไงหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะถามว่านะตอนนี้ก็ ก็รู้สึก ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันไม่มี
จริงๆก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการที่เขาสรุปคดี
ต้องยอมรับนะเพราะว่าถ้าไม่ยอมรับก็ move on ไม่ได้แบบแบบที่ทุกคนเป็นนะคะ
ค่ะ
ต้องต้อง move on ให้ได้แล้วก็ ต้องรู้สึกว่าอันนี้คือคือคือเป็นสิ่งที่ที่เขาเรียกว่าอะไรต้องเคารพ ต้องเคารพ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะคะเท่าที่จะทำได้แต่ว่าก็ก็ไปร่วมใจแล้วก็ส่งพลังให้โมครั้งสุดท้ายด้วยกันละกันวันที่สี่ค่ะก็จริงๆกี้อาจจะไม่สามารถเข้าไปเยอะคนเยอะเนาะน่าจะคนเยอะมากก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปในนั้นไม่ได้จริงๆก็ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ส่งจิตให้โมโมรับรู้นะคะที่ว่า
พี่กี้ค่ะขออนุญาตถามย้อนถามนิดนึงคือวันที่เขาอ่าตำรวจ แถลงเรื่องสำนวนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราจะโพสต์ประมาณว่าแบบบทสรุปคือแล้ว question mark เหมือนหลายคนก็ประมาณว่าเอ้ยยังคา
เออใช่
สงสัยว่าคืออะไร
ใจอะไรยังไงอยู่หรือเปล่า
คือคือต้องบอกเลยนะเพราะบทสรุปเนี่ยมันยาวมากช่วยสรุปให้หน่อยคือในในใน ในเฟซอะค่ะจะมีคนที่อัปเดต
ค่ะ
จะมีส่งมาใน ดี เอ็ม ตลอดเวลาแล้วพี่กี้อัปเดตพี่กี้ดูนี่สิอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าบทสรุป มันคือยังไงกันแน่ไม่ไม่ใช่เราพูดว่าอะไรนะบทสรุปคือยังไงก็คือช่วยอธิบายแล้วก็เขียนใต้โพสต์ว่าช่วยบอกให้หน่อยอัปเดตให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงก็เลยมี แฟนๆน้องๆพี่ๆค่ะเขียนยาวเลยว่าสถานการณ์อัปเดตยังไงอันนั้นคือเล่าความไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็เอาจริงๆก็ยังยังณณปัจจุบันก็คือยังไม่ได้อ่านนะว่าตกลงมันสรุปว่ายังไงกันแน่ค่ะ
แล้วพอมันมีบางช่วงบางตอนที่ตำรวจก็เหมือนโป๊ะแตกเองเหมือนกันที่เอารูปจากอินเทอร์เน็ตมา
อันนั้นดูใน Twitter เหมือนกันค่ะแต่ว่าเท่าที่เราเห็นก็ไม่ได้เข้าไปดูแบบ detail ในข่าวอะแต่เราเห็นแบบเหมือนพาดหัวเห็นอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วมันทัดใจเราเลยไหมว่าเออบทสรุปมันคืออะไรกันแน่ขนาด
โห
เออรูปยังเอามาจากอินเทอร์เน็ตเลย
คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแบบ ไม่มีอะไรที่เราจะแบบรู้ได้จริงเลยอะจริงๆคือคือเท่าที่เสพอะก็เสพตามมันทวิตเตอร์เหมือนทุกคนนะคะแล้วก็เอ่อดูผ่านดูผ่านแล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้จริงไหมอันนั้นอันนี้หรือข่าวนี้จริงหรืออันนี้ไม่จริงคือมันมันไม่ เรียกว่าเปิดผ่านก่อนละกันแล้วก็ดูดูรวมๆดูข่าวรวมๆค่ะ
แล้วการที่แบบสุดท้ายแล้วร่างของพี่โมจะต้องเผาแล้วอย่างเงี้ยความจริงมันก็อาจจะ ถูกถูกตัดไปสักครึ่งนึงแล้วเพราะว่าร่างคือไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างที่ว่ามันอาจจะจบแบบเนี้ยแบบที่
ถูกปิดหลัก
สังคมคาดการไว้
อืม ตัวเองว่ายังไงล่ะเรา พี่ก็ไม่รู้ว่าแบบ คือ คือมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆถ้าอันนี้ขอขออนุญาตพูดนะคะถ้าพ่อโมอ่ะ ถ้าถ้าพ่อโมยังอยู่อ่ะ พ่อคงจะแบบช่วยเคลียร์หรือว่าช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โมไม่มีใครที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบคนที่จะแบบมาดูตรงเนี้ยจริงๆอ่ะคือใครใครคือคนที่ดูเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลย เลยเลยไม่รู้ว่าโอเคถ้ามันจะเป็นไปในรูปแบบนี้เราต้องยอมรับนะเพราะว่า เราไป ดึงชีวิตโมกลับมาไม่ได้แล้วอะเราเคยหวังนะว่าเหมือนในละครป้าที่แบบโมซ่อนตัวอยู่แล้วแบบ แบบให้ทุกคนคลี่คลายเสร็จแล้วโมก็บอกฮัลโหลฉันอยู่นี่อะไรเงี้ยคือคิดแบบนั้นแล้วมันก็มองในมุมที่แบบเออโมอาจจะแกล้งอยู่ก็ได้อันนี้คือพูดกันขำๆนะคะว่าแบบเออเราหวังว่าให้มันเป็นแบบนั้นมันจะรู้สึกดีที่ที่ที่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันก็คือเราเอาชีวิตเพื่อนกลับมาไม่ได้แล้วอะมันมันต้อง
แล้วโผล่ออกมา
สิ่งที่เราคาใจก็ต้องปล่อยไปอย่างนั้นแหละเนาะ
มันก็ต้องปล่อยไปแล้วก็เราต้องเคารพนะคะเคารพสิ่งที่มีกติกาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเราต้องเคารพเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนอยู่ข้างนอกอ่ะก็ทำได้ดีที่สุดก็คือ ส่ง ส่งใจ
จริงๆในกลุ่มแก๊งเพื่อนสมัยมอต้นกับพิ้งกี้เขาก็ยังคาใจยังได้คุยกันเรื่องพวกนี้ด้วยไหมคะว่าแบบ
คุยกัน
มันมีบางอย่างที่มันติดอยู่อะไร
เพื่อนเหรอคะคุยกันตอนแรก
ค่ะ
คืออย่าอย่าถามว่าเพื่อนเลยคนรอบข้างเนี่ยแหละที่เจอกันทั่วไปอะค่ะช่วงแรกๆจนถึงประมาณสองเดือน
ค่ะ
อันนี้มันเข้าเดือนที่สามแล้วถูกปะ
ค่ะ
สองเดือนที่เราอัปเดตกันใช่ปะคะมันก็อัปเดตและอัปเดตกันแบบวิเคราะห์ด้วยซ้ำแต่ว่าณปัจจุบันมันผ่านมาสามเดือน ไอความที่เราจะนิ่งนอนแบบไม่ไม่ได้ติดตามมันก็ไม่ใช่ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปไปสืบอะไรได้ขนาดไหนแล้วอะคือมันเราดูเป็นคนนอกไปแล้วเราฟังแล้วเราแบบ โอเคถ้ามันใช้คำว่า let it go ฟิลนั้นได้ไหมอะหรือว่าจะเป็นคำแบบว่าเก็บไว้ในใจ แต่ส่งใจไปให้แล้วเราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือ ส่งพลังงานดีๆแล้วก็ระลึกและอธิษฐานจิตให้กับเพื่อนเราได้มากที่สุดทำสมาธิให้กับเพื่อนเรา ปล่อยใจปล่อยทุกอย่างแล้วก็ทำสมาธิสิ่งที่จะทำให้ให้ให้เพื่อนเราได้ดีที่สุดนะตอนนี้คือทุกคนในประเทศอะค่ะ ส่งใจแล้วก็อธิษฐานจิตจริงๆนะคะให้โม อันนั้นคือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เมื่อกี้เหมือนพิงกี้พูดบอกว่าถ้าคุณพ่อพ่อโสยังอยู่ คือพ่อโสจะต้องเป็นแบบหนึ่งคนที่ทวงความยุติธรรมให้พี่โมจนถึงที่สุดใช่ไหม
แน่นอน แน่นอนเพราะว่าตั้งแต่เด็กพ่อก็ ไปส่งโมที่โรงเรียนทุกวันไปทำกับข้าวให้โมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือเห็นว่าพ่อก็
เราจะเห็น moment ว่าโมอยู่กับพ่อตลอด
เราเราอะเห็นเพราะว่าเราเพราะว่าเราอะเอ่อโตมากับเขาเราจะเห็น แล้วเราก็เราก็คิดว่าพ่อถ้าพ่ออยู่อะพ่อคงจะ พ่อคงจะจะอยู่ข้างๆแบบแบบปกติ
พี่ตอบความคิดเห็นหน่อยนิดนึงมันเหมือนคนบนเรือพยายามแบบว่า ออกมาฟ้องคนที่พยายามปกป้องโมอะไรอย่างเงี้ยตัวเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้จะบอกว่าเป็นสิ่งที่แบบ คืออัปเดตเอาจริงนะอัปเดตดูดูข่าวนี้ใน TikTok ดูข่าวนี้ใน TikTok เพราะว่าจะมีคนเล่าข่าว แล้วเราก็ดูข่าวว่า
<chuckles> มีคำถามขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหม question mark อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบอันนี้ขออันนี้คือนี่คือเป็นแบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเลยนะคือ
ค่ะ
ดูข่าวเหมือนแบบ เฮ้ยมันอะไรกันอะงงงเหมือนกันอะคือคือแบบตามไม่ทันเอาจริงก็คือเอาอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็คือเป็นข่าวใหม่ละ
ค่ะ
คือไม่รู้จริงๆว่าแบบสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เขาฟ้องอะไรกันบ้างคือไม่รู้จริงๆรู้แต่ว่า ดูมาดามฟันนี่นะคะมาดามฟันนี่เขาอัป
เออสงสัยเนาะสงสัย
อัปเดตข่าวแล้วก็ อ๋อมาดามเล่าข่าวแบบนี้แล้วก็ดูดูที่เขาเล่าอ่ะแล้วก็
ค่ะ
โอเคโอเคมันมันเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น
เรื่องราวดี ๆ บ้าง แบบอยากทำอะไรให้กับโมบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย เพราะเห็นกลุ่มเพื่อนเขาก็อยากรวมตัวแล้วทำสิ่งดี ๆ ให้ อะไรอย่างเงี้ย
ที่นั่งสมาธิค่ะ
ค่ะ
นั่งสมาธิคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นศาสนาอะไรนะนั่งสมาธิก็คือการที่หลับตาแล้วก็อยู่ในสภาวะที่เรารู้สึกว่าเรานิ่งสุดแค่นั้นเองแล้วก็ ทำได้ทุกวันแล้วก็ส่ง ส่งไอไอไอความคลีนในตัวความพลังงานดีๆให้โมอะค่ะในสภาวะนิ่งๆของเราส่งให้ทุกวันทุกวันนะที่ทำได้แล้วก็เวลามีเวลาว่างจะนึกถึงโมในในในขณะจิตที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะคะจะทำแบบนั้นทำได้ดีที่สุด
ได้ฝันถึงโมไหม?
ไม่เคยฝันแล้วก็ หนูพยายามอยากให้มาให้มาฝันให้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นเลยค่ะค่ะไม่เคยไม่เคยมาหาเลยค่ะ
โอเค โอเคเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ